ต้นตำรับกับ
เอาลองเบิ่ง
แพงตาอ่าวตาฟางพี่นางหาวไซครับหนึ่งในสยามดังๆปีนั้นนี่แหละครับตัวเท่
สมศรีหน่อยเมืองชุมแพกับโลกของเผิ่งจัดเสนอ
เอาลองเบิ่งเนาะ
ครับ
<laughs> ในยินเอาในเข้าตานหูจากบอนตอนทำงานทั้งบุญบานย่านเพิ่นสร้าง เอาเอ้ยพี่เป็นห่วงเขาในนะน้ำบ่ป่ามีแต่ท่วมมันท่วมได้สิแบ่งหัว น้ำหนาวมันลาวกวางพี่นางห่วงยานมันเสียสิไปเปียแต่น้ำบุญพี่วุ่นวายแต่น้ำน้ำ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงและเป็นที่เคารพของช่องโลกของเผิ่ง มื้อนี้นำมหาผ้ามาสอ ศิลปิน ในตำนาน เป็นโกง ที่หมอลำขอนแก่น และแฟนหมอลำพ่อหมอลำ หูจักวัดทุกคน
เอ้ยซื้อขึ้นเห็นหน้าคนสิรู้เลย
คันได้ซื้อขึ้นพี่น้องหูจักโลดว่าเราซื้อหยัง
เดี๋ยวก็ล่ำอยู่ใส่พร้อมต้นตำรับหยัง
คัน คันเห็นหน้าพี่น้องก็สิ บ่ฮู้จักดอกเพราะว่าบ่ทันแต่งหน้า <laughs> สิเป็นผู้ใดนั่นพาพี่น้องนำมา อ่าเบิ่ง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 บรรยากาศ
ท้องไร่ท้องนาโอ้ยป่าไหม
พี่น้อง ท้องไห้ท้องหน้า
<coughs> ป่าจานเพิงป่านิดเพิ่นว่าลงไปล่างขาบ่ได้
เป็นหยัง
นิ้วเสียได้ง่ายๆป่าสวบ
<laughs> วันนี้เป็นเบาหวาน
<laughs> เขาสิตัด
<laughs> นำพี่น้องมาเบิ่งครับมามาครับมามามา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอาจารย์โกง โกงคักโกงแน่โกงจนคนสั่ง <laughs> สิขออนุญาตถามมันบ้านบ้านหยังก่อนซื้อซื้อบ้าน
บ้านชนวนใต้ค่ะ
โอ้ยผมละเถียงกันกับหมอสมศรีหน่อยมึงคือแพ้บ้านชนวนชนวนมันว่าชนวนชนวนผมว่าชนวนท่านเนาะมันว่าชนวน
บ้านชนวนหมู่เก้า
ตำบล
ตำบลบ้านดอนภูเขียวชัยภูมิค่ะ
โอ้ผู้เขียวใช้ภูมิเฮาอยู่ด้วยนี่เนาะ
จ้า
ขออนุญาตถามซื้ออาจารย์ซื้อหยังก่อน
ซื้อ
ที่ที่ที่เขาเจ้าเอิ้น
อันที่ในในอันตะกี้ไปล้ำเพิ่นกะเอื้นนิ่มนวลทิพวรรณค่ะ
โอ้ชื่อนิ่มนวลทิพวรรณ
จ้า
ชื่อนิ่มนวลทิพวรรณ
จ้า
อยู่อยู่อยู่คณะใดเป็นคณะแรกอาจารย์
กะอยู่หนึ่งในสยามตลอดแล้วกะ
โอ้ หนึ่งในสยามพี่น้องอยู่หนึ่งในสยาม
<laughs> บ่เคยไปคณะอื่นดอก
โอ้
จ้า
ก็มันอย่างนี้ก็ผมสีน้ำหาผมมักตอนนั้นเนาะ ผมเล่นดนตรีอยู่กับหมอลำชุมแพ เปิดฟังอันหนึ่งในสยามเอาตาฟังก็ว่างานหลายแท้งานตั้งเปิดฟังมันได้ยินตอนหนึ่ง พอฟังแล้วฟังอีกจนสีย่านเทพนะตอนไหนวันที่ตอนข้าง
<laughs>
ตอน
ไม่ข้างเองนี่มันจ้างคนข้างให้ฉันเดียว
โอ้ก็ค้างเอาเองเลย
พี่น้อง
อยู่บ้านข้างว่าถามหนู ไอ้ ไอ้อยู่บ้านข้างวะนี่
มึงอย่าไปถามเลยนะ
บ่
เป็นเป็นระดับครูบาอาจารย์อีกผู้หนึ่งพี่น้องที่อยู่ในตำนานที่ว่าหมอลำในเขตขอนแก่นนี่มุ้ยผู้ใดบ่ฮู้จักคำว่าโกงผู้นี้ครับโกงได้ถึงบทถึงบาทแล้วก็
ต้นตำรับ
ต้นตำรับเอาตาฟางพี่นางหาวใส่เสียงข้างนี่มุ้ยไผคือคือว่าของแท้มันต้องเสียงข้าง จนฟังแล้วพันนี่จนเทพย่าน อยู่อยู่อยู่ปีปีเท่าไหร่อาจารย์ไปอยู่หนึ่งในสยาม
ตอนแรกเข้าไปพศยี่สิบสามจ้ะ ไปปีนหางเครื่องออกปหก
ส่วนมากหมอลำเฮารุ่นเก่าสิสิไต่เต้าจากหางเครื่องเนาะ
จ้า
สิปูพื้นฐานไปจากหางเครื่องคือจังซุ่มซุ่มตลกซุ่มพระเอกก็สิปูพื้นฐานไปจากคอนวอย
จ้า ไปอยู่พศยี่สิบสามก็เป็นหางเครื่องอยู่ประมาณสามปี <laughs> แล้วก็เพื่อนก็ให้ร้องเพลง
โอ้
แล้วร้องเพลงแล้วก็ต่อมาก็มา หัดลำแม่อุตสาหกะบังคับลำ
โอ้แม่คุณแม่อุตสาหบอกเป็นผู้บังคับหัดหัดให้ลำเลย
จ้า จ้าบังคับให้ลำเสียงก็บ่ดีดอกแล้ว ว่าดุว่าดุแตะดุหลายก็เลย้ลำเป็นนะ
โอ มันเลยมันเลยคล่องเลยชำนาญเนาะ
จ้า
มันนี่ล่ำล่ำบทไหนเป็นบทแรกอาจารย์ที่ที่ที่ล่ำ
ที่แรกๆลำมันเรื่องอัน เรื่องอีหยังเฮ้ยเรื่องอัน สร้างตายเท้าเขือเสีย
แม่น
สร้างตายเท้าเขือเสียตายเท้าปลาเป็นกุมาร
อืม อืมเป็นกุมารหัดย่างก่อนเนาะที่แรกเนาะหัดย่างหัดเตย
จ้า จ้า
อันล่ำก่อนนึกเด้อคนก่อนผู้เฒ่าคนเห็นเมียทำไมเอ้ผู้ใดล่ำมันนี่ มันเคยได้ยินอยู่เลยอันกุมารผู้ใดล่ำมันเขาเจ้าเมียขึ้นมานะมันล่ำใส่ขี้ แห่เขาพันก่อน <laughs> ผมเคยพ่ออยู่
เออนั่นแหละแห่เขาวัดก้อนนั่นแหละ แม่น
ช่วงแห่เขาพันก่อน
นั่นแหละ
ล่ำที่แรกก็ล่ำอยู่น้ำขี้มาล่ำล่ำไปแล้วมาไหลไปขี้เขาพันก่อน
เออเออ
<laughs> มวนไหนตัวช่วงกันเขาเจ้าเด่นอันนี้ จักปีครับเป็นกุมารจักปีจังไดมาอันนี้ไป
เนี่ย บัดเพิ่นอันนั้นสิหื้อย้ายหลอมแล้วเสาลำติ
โอ
แล้ววันนี้
้
มันบ่มีผู้ลำเพิ่นก็เลยให้ทองก่อนย้ายย้ายหลอดก็ออกย้ายหลอมก็ออก ออกจากนั่นน่ะ
ท่องท่องก่อนได้อาจารย์
แล้ว ย้ายย้ายหลอมนั่นก็ท่องก่อนอันพี่นางนี่ล่ะ
นาที โอ้ก่อนแพ่งเลยเนาะ
จ้า จ้า
แพ่ง
ตอนแพงตา
แพ่งตา
จ้า
เสียงทองแดงแพ่งตาเนาะ
จ้ากุมารก็ได้เป็นปัทมาก็ได้เป็น
โอ
แล้วก็สุดท้ายมาเป็นอันอันนี้ล่ะ
้ เป็นพี่นาง
เป็นพี่นางนี่ล่ะ
ทีละก็ผมนำหาโอ้มันอยู่ได้ให้หมอสมศรีหน่อยเมืองชุมแพ ผมเอาพี่มานำเลยอาจารย์ หันบ่เก่งดอก เล่นพ่อเป๊ะๆนี่เขาเจ้าว่าคือบ่ไปหาเป่าแค้นแน่โอ้ เป่าแค้นบ่ถนัดดอกถนัดแต่เป่าหูคนเนี่ย <laughs> ผมตั้งเพี้ยนพินซี่ไม่เนื้อ
แนวถนัดไปเป่าหูให้คนผิดกัน
<laughs> การหัวจักอีกตัวอันว่าผมเป็นคนอำเภอเลย เบิ่งแต่ปีกหัวจักสีชมพู
โอ้
ขอนแก่น ที่ให้ให้อาจารย์ล่ำเพื่อ ให้ลูกให้หลานให้เล็กน้อยรุ่นใหม่ให้รุ่น
ศิลปินรุ่นหลังๆ
ศิลปินรุ่นดังว่าเคยผู้เคยอยู่น้ำกัน เพิ่นบอกให้มานำหานำหาผู้นั้นนำหาผู้นี้ก็ได้ท้าวหากัน น้องมาน้อยอาจารย์เนาะ เคยทำบางเทียบ่ตั้งแต่เศร้าเศร้าแต่ปีใดก่อน
ว่าได้บ่ล่ะเนี่ย ปีห้าเจ็ดจ้ะ
อ้าเศร้าแต่ปีห้า
จ้ะ
อุ้ยแต่พอสิบปีตัวนี้
ได้แล้ว
ล่ำจักเทียบ่บัดนี้
บ่
อ่ะ
ว่าแต่ลงห่านมาบ่เคยลำจักเที่ยพยาบาลสุกเส้นไหม
เอา
บอกให้ไปเว้ากับบ่เว้าจังเที่ย
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างคือว่าพยาบาลเฮ็ดนี่
เป็นผู้ซอย
เป็นผู้ซอย
ว่ายากหลาย
หมอลำจากหมอลำมาเป็นผู้ซอยโอ้ย
เพิ่นอยู่ฝ่ายปกครองแล้วบัด
ฝ่ายปกครอง
ของท้องท้องถิ่นเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
สัมผัสดีๆนะถือจับได้ง่ายๆได้ฝ่ายปกครองเนี่ย
จับจับเฮาบ่ยันเฮายันแต่หยิกนี่นะ
เออ
จับมันบ่เจ็บคือหยิกดอก
เออ
โอ้ บังคับให้ฝ่ายปกครองล่ำเลยเด้มัน
สิลำได้บ่เนาะลืมหมดแล้วเด้อก่อนลำก็ได้
จักปีเราเย่ว่าบ่ายไหมนี่
สิบแล้วท่าน
จักปีเหรอ
ปีหน้าปีหน้าก็พอสิบปีปีนี้หกหก
เจ้
ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนาะ
อืม
คือ
คันหกหกเจ็ดกับพ่อสิบปีเป๊ะเลย
อืม
บนคอจังหน่อยเลยสนิม ฟังมึงพี่น้องฟัง
ต้นตำรับกับ
เอาลองเบิ่ง
แพงตาอ่าวตาฟางพี่นางหาวไซครับหนึ่งในสยามดังๆปีนั้นนี่แหละครับตัวเท่
สมศรีหน่อยเมืองชุมแพกับโลกของเผิ่งจัดเสนอ
เอาลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ในยินเอาในข้าวตาลหูแตกวันตอนทำงานทั้งบุญบานย่านเพิ่นสร้าง เอาเอ้ยพี่เป็นห่วงเขาในนาน้ำบ่ป่ามีแต่ท่วมมันท่วมได้สิแบ่งหัว น้ำหนาวมันลาวกว้างพี่นางห่วงยานมันเสียสิไปเฟียแต่น้ำบุญพี่วุ่นวายแต่น้ำน้ำ เอาท้องเอ้ยเจ้ามาถามมันดีแล้วหาแนวของน้องมาวาง ให้พี่จานไปทางน้าเฝ้าจัดหาแนวเป่งน้ำในยามนี่ได้เป่งโล ตอนเที่ยงมาจังไว้คง ลงมาทงทางนาหนอง หาบเอาของเอาใส่ไปลาดป่าสิลงตอน อาทองเอ้ยให้เจ้าหาเอาหมอนซ้อนเอาผ้าพื้นแพรวางไปห่ม เพิ่นอย่าไปทั่วแต่ว่าเพิ่นเบี้ยวเงินให้สี่ร้อย ให้ฟังคอยผู้ก้าวจาง เด้อวัน นี้
ตลกกันที่ว่างที่เด็ดตอนนี้แพงแพงกูน้ำแน่แพงเงินกูน้ำแน่
ปาด
แต่จำได้ด้วยเนี่ย
เจ็บใจค่ะ
เสียงยังคือเก่าอยู่ใหญ่เสียงยังคือเก่าอยู่
ยัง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 ดันยังเพชรเพชรหล่อนที่เก่า
อืมยัง แม่น สิขึ้นไปล่ำกันยังล่ำได้สบาย
อืม
เอาไม่ยสามมาเอิญไปดูอยู่
ล่ำแล้วบ่ให้แล้วแล้วบัด สิบังคับในข้างเลย ฟังเบิ่งพี่น้องฟังเบิ่งเพิ่นสิข้างว่าจังได๋
น้องสีค้างแบบเดละหมอ
บัดนี้
ต้อง ข้างนี่มันต้องมีผู้มายืนยันเด้ ต้องให้ผัวเรามายืนยันว่าข้างมันเป็นข้างแบบนี้แท้บ่
โอ้ขอบคุณหลายๆอาจารย์ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่ ใจดีล่ำลงช่องโลกของเผิ่งให้มาเห็นบรรยากาศแล้วเป็นตาอยู่แต่อยู่พี่น้องบ้านเพิ่นหม่องเพิ่นอยู่น้ำ อยู่น้ำธรรมชาติ
ปิ้งฮอดปลาสู้กินกันแบบ
ปิ้งเบิ่งแน่เบิ่งแน่ปิ้งฮอดปลานิ่นสู้กินเบิ่งแน่ ม่วน
พูดอะไร
เอาเปลี่ยนสูบไว้เดี๋ยว
คัก ขอบคุณ
ไปเฮียงกับผม
พูดอ่ะเบิ้งครับเบิ้ง พ่อครัวครับ
อยู่
มือกีตาร์เก่าครับปุ่น
อยู่น้ำ
แฟนเพิ่นครับ
ศิลปินเฮาคันคันมาถึงจุดแบบว่าพออยู่พอกินแล้วก็มาอยู่ธรรมธรรมชาติแบบนี้
เอาเมื่อใด
อยู่อยู่กับพวกหวาน
เมียไง
อืม จังไหนจังว่าความหวานเดี๋ยวนี้
เมียไงก็มานอนเล่นอยู่
เรื่องอ่อยไหม
ยับกว่านี้
เรื่องอ่อย
โอ
มัน้มันเป็นตะยูเด้อาจารย์เป็นตะยูบรรยากาศเป็นตะยูตะยู สาน้ำมองนี้มันก็สูงเนาะลมลมพัด เป็นแต่บ่มียุงยามมื้อคืน
จ้าบอกคนนี้
พออยู่อยู่ด้วยอาจารย์เศร้าออกมาแล้วก็ได้ บ่คิดฮอด หมู่บ่คิดฮอด
กะคิดฮอดอยู่
บ่
จ้ะแต่ว่ามันภาระหลายแล้วมันมันจังได๋ล่ะมันไปบ่ได้
พระ พระละก็เจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดเองเบิด
จ้ะ
ได้กินยาบ่นี่เศร้าล่ำนี่
อย่ายัง
อย่าเศร้าล่ำแล้วอย่าออกหมอล่ำเมีย
เออแม่นอยู่ เฮ็ดจังได๋คือออกได้เดี๋ยวผมก็เงิดอยู่เด้
มันเมียเดืออดนอนบ่ได้
โอ้
โอ้ยไปคักเดี๋ยวเย็นนิ่มตะกี้เนาะเดือนหนึ่งสามสิบมื้อไปล่ำสามสิบแปดงานก็มีทั้งยามมื้อเวทยามมื้อคืนเนาะ
โอ้เอาทั้งเสานำ
แม่นจนเมียแอเล่
ถ้าสงกรานต์น่ะอันพยาบัตรเราสิรับทั้งยามคืนยามมื้อเย็น
อุ้ยมาแล้วพี่น้องเอ้ยมากินปลานิลเบิ่งแหน่อาจารย์เราใจดีใจดี
นะครับมือกีตาร์ครับนั่นมือกีตาร์ตำนานหนึ่งในสยามด้วยครับนั่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเบิกไหมเบิกไหมไอ้เบิกไหมครับพี่หนอครับพี่หนอ
เอาไต้หวันอีกอ่ะ
สุดยอดสุดยอด
ผู้ใดรู้จักกันครับเคยอยู่น้ำกันกับหนึ่งในสยามครับ
ขอบพระคุณหลายๆแล้วขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ที่เอาเอ่อมาให้พี่น้องครับเบิ่งแล้วเป็นจังไดคิดฮอดความเก่าความหลัง ผู้ใดผู้เคยร่วมงานนำกันก็คอมเมนต์ถามมาในเด้อนี่อาจารย์อาจารย์นิ่ม
ครับเราอยู่ดีสบาย
อยู่ดีสบายครับตอนนี้อยู่ฝ่ายปกครองแล้ว
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีเงินเดือนกินแล้วว่าท่านได้รับดอกเงินเดือนนั่นแต่ว่าได้เงินเดือนแล้ว
อยู่ฝ่ายปกครอง
เออ
ปกครองผู้ปิ้งปลานี่ไอ้ ขอบคุณหลายๆครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขสุขสุขคนเบิ่งช่องโลกของเผิ่งแล้วก็ให้รวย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 ตลอดไปเพราะว่าถือลอตเตอรี่สุขคนครับพอกันใหม่แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเอ้าอาจารย์ ทั้งเกี่ยวกับโซเชียลก็อย่างนี้อาจารย์บ่ได้เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังบ่โอ้ทีมเลย โอ้ขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนพอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ